โอ้ โอ้ยละลมเอ่ยลม ละลมเอ่ยลมผ่านตองของน้ำตานั้นไหลทู ละคนไทยหกสิบล้านกัวพ่อได้หูข่าวแจ้ง น้ำตาย้อย แม่นหลังไหล หนาคนไทย โอ้ ย ละนา ละนา อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ้ย นับแต่วันพ่อย่ายเสด็จสู่สวรรคต หยดน้ำตาของคนไทยลดอาบลินดอกลงแก้ม แนมไปใส่ก็เห็นพ่อน้องน้ำตานั้นลิน ลัง โลดบ่มีผู้ยังเอาไว้บ่น้ำตา ใส่ชุดดำทั่วลาบ่ว่าแต่เมืองใด เด้ โน อังคณางคุณชัยกำลังนองขันนองน้ำ สิบสามตุลานั้นได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ชาวคนไทยโศกกันกสันโอได้อาวรณ์เดหนู ปีห้าเก้าเก้าย้อนชาวโลกได้จารึกเดหนู ความหูสึกของคนไทยพอจากไปน้ำตาย้อย เหลือแต่ห้อยประหัตไว้ห้อยบาทา เสด็จทู องค์พระเจ้าเหนือหัวทรงเสด็จเยี่ยมให้ฟ้าของไตฟ้าละองค์ สี่พันกว่านั้นพี่น้องพอทรงคิดได้เป็นผลเดโน ของกันฝนตกมาให้ทั่วไทยได้เย็นใจ ทรงคิดฝนหลวงย้อยให้ตกลงนั้นนะ ใส ของกันทฤษฎีใหม่ความพอเพียงเกิดขึ้นอยู่ในพื้นดอกแผ่นไทยเดโน ของกันรักป่าไม้ ห้วยห้องของกระแส พระทรงแลทรงเห็นพระเนตรไกลขันใสแจง บ้านได้ฝนเคยแรงว่าตะไคร้คันเคยป่วยคันเคยป่วย ราชทานลงซอยช่วยบึงห้วยหน่วยโค้ง พอจากไปแล้วพี่น้องเสด็จสู่สวงสวรรค์ โปรดจะบันทั้งเมืองประเทศไทยขันยอมยอย ใส่ชุดดำก้อยกันนำกันไปจนดู องค์เนื้อหัวได้จากแล้วคนไทยห้องห้องน้ำตา โอ้ คนไทยน้ำตาไหลลงรินลา วันพ่อจากสุดระทมตอมตรมหา องค์เนื้อหัวของทุเลาปวงประชา วันนี้นะสู่สวรรคาลัย เจ็ดสิบปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ ทรงสามารถพระปีชาไปทั่วถึง พอจากแล้วปล่อยลูกไทยปล่อยล้านไทยสุดรำพึง ดูดเหมือนหนึ่งของหัวใจ สลายเออ โอ้ยเด้โน ของคนไทยน้ำตาย้อย เป็นย้อยย้อยย้อยกันดู องค์สมเด็จองค์พระเจ้าอยู่ ของคนไทยญาติพี่น้อง เสียงเฮห้องกองน้ำตา หน้าคนไทย โอ้ ย ละนา ละนา โอ้ โอ้ยละดวงเอ้ยดวงใจ ดวงใจ ของพระสงฆ์นิกรไทยสิขาดดิน ได้ยินเรื่อง ข่าวพระองค์ สมอะไรโอย โอ้ ย ละนา ละนา บัดนี้ข่าวสถานีโทรทัศน์ วิทยุประกาศกล้องน้ำตาลังดอกลิ้นไหลเด้ โน อุกอังเดหัวใจพอจากไปในคราวนี้ ความสุขีบ่มีแล้วทุกแนวใด กะบ่ ท้อ เอาได้เสียพระองค์พ่อลาไปจากโลกไทยสวรรค์ให้แม่นวิมานเนโน อันว่าโลกากวงสวงสวรรค์ชั้นฟ้า เมียง เสียงสะเทือนถึงโลกไตภายปืนแผ่นสุธาเดโน พร้อมกับของข้าน้ำนาคาบาดาลลุม เสียงละงมไปทั่วแขนเสียนเอาอังกะใจ เสียงละงมละเงให้ได้ยินข่าวสวรรค์ นคต องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้พิพ้น วิมลแก้ว พอ จากเขาไปแล้วเสียงเซลเซลได้ห้องส่ง ได้ห้อง ส่ง พระดำลงตั้งมันประชานั้นได้อยู่ดี เจ็ดสิบปี เพื่อพระสกนิกรของท่านนั้นเนาบ่ทิมโปยบ่ทิมโปยบ่ทิมโปย พระองค์หอยอุ้มลูกไว้หัวใจน้อมทรงถวาย เจ็ดสิบปีที่พ่อได้ทำงานอยู่บ่มีหยุด สุดหัวใจเทนอ เราประชานาข้าวนี้ ดวงชีวิตสิขาดแล้วแนวใดๆก็บ่ ท บอกคือองค์พระพ่อพระองค์จากลูกแล้วดวงแก้วหมู่ประชา ลูกนี่ตำลือไทยให้ใจสลายได้ยินข่าว คิดเห็นข่าวพระองค์มันประชานั้นได้ตื่นใจ คิดแล้วตำลือไทยห้องสองพระองค์ได้เคียงคู่ แล้วมือนี้พอบ่อยู่ ลาชินีพระแม่แก้วเห็นแล้วถูกตม พระบรม วงศานุวงศ์ทรงโศกเศร้าหอยเหงาเอาใจทึม ลูกได้ลืมบ่ได้ประชาไทยทรงพระองค์ สิ่งที่ทรงทำไว้ประชาไทย บ่ลืมพอ ลูกสิขอยึดมั่นคำสอนนั้นบ่ให้ลืม สมกับความปลาบปลื้มด้วยสำนึกในพระมหา กรุณาธิคุณทรงเป็นศูนย์รวมใจประชาไทยในวันนี้ เจ็ดสิบปีที่ผ่านพ้นประชาชน สิทำโต สารดำริของพ่อสมกับทรงคิดต่อ ไว้กับลูกลูกทานในการนี้ตลอดไป ลูกอะไร ลูกอะไรพ่อไก่เลวเบ้าเนใดกะบ่สวง ขอพระองค์อย่าเป็นห่วง ลูกสิขอยึดมั่นคำสอนทานพ่อพระองค์ ขอพระทรงมือแก้วดูสีตาฟ้าโยนโยนฟ้าโยนโยน วิมานทองสุขีมันประชานั้นทรงพระองค์ ลูกขอลงไว้เท่านี้ดวงชีวิตของผู้ ไทย ทรงถวายขึ้นชั้นฟ้า วิมานแก้วเด่นสวรรค์ ข้าไหล โอ้ ย นั่นนะ นั่น